สวัสดีค่ะ สวัสดีสองท่านนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมครับความต่างก็ดีของเราในวันนี้ ลุยมาจนถึงที่จังหวัดตากอยู่ที่โรงแรม White House Hotel กับงานประกวด Miss and Missus Queen of Galaxy สองพันยี่สิบเอ็ด เราอยู่กับสองท่านเป็นอ่าเป็นบุคคลที่น่าสนใจมาก เพราะว่าจะมาแนะนำเรื่องราวดีๆ เป็นอะไรยังไง ขออนุญาตแนะนำตัวเลยค่ะ
ได้ครับผมกฤษพงศ์ครับเอ่อหรือเรียกคุณกบก็ได้
คุณกบนะคะ อีกท่านค่ะ
ผมธรรมนนท์ครับ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าคุณไก่ครับ
คุณกบกับคุณไก่ดิฉันอยากเป็นคุณอะไรดีอ่ะคุณ
ครับผม เอ่อคุณไก่นะฮะ
อ๋อกล้วยกล้วยวันนี้สัมภาษณ์ง่ายๆกล้วยกล้วยนะคะ
ครับ
ได้
อยาก
ผม
ครับ
จะทราบว่าได้ข่าวว่ามี Product ชื่อ Product อะไรคะ
เอ่อของทางบริษัทเมดาซอฟเราทำ product ชื่อว่า GAMO ครับ
GAMO GAMO เป็น Product อะไรเอ่ย
เอ่อเป็นแผ่นฆ่าเชื้อไวรัสและแบคทีเรียครับผม
แผ่นฆ่าเชื้อไวรัสและแบคทีเรีย มันเป็นอะไรที่ที่ร่วมสมัยมาก เพราะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในในทุกวันนี้เราได้ตระหนักรู้แล้วก็ร่วมกันป้องกันเรื่องของไวรัสต่างๆ หรือว่าเชื้อโรคต่างๆ ข้อดีของแผ่น GAMO ช่วยอะไรได้บ้างคะ
ครับแผ่น GAMO เอ่อเป็นแผ่นป้องกันไวรัสและแบคทีเรียด้วยระบบสัมผัสครับ เพียงแค่เราเอามือไปแตะแผ่นแผ่นตัวนี้นะครับ ภายในเวลา สาม วินาที ก็จะสามารถฆ่าเชื้อโรคไวรัสและแบคทีเรียจากมือได้ครับ
คุณหนึ่งสองสามไปแตะสามวินาทีสามารถฆ่าเชื้อได้
ครับ
นะครับ มันเป็นนวัตกรรมอะไรยังไงเอ่ย คือเอาตรงๆนะ ดิฉันก็ปีนี้ สี่สิบหก ปีแล้ว ไม่เคยได้ยินว่าแผ่น GAMO หรือว่ามันมีนวัตกรรมตัวนี้ช่วยในการฆ่าเชื้อได้ มันมันเป็นอะไรยังไงคะ
ครับตัวแผ่นเองเนี่ยเป็นนวัตกรรมจากประเทศเกาหลีครับ
ค่ะ
ออกแบบมาจะคล้ายๆกับ อุปกรณ์ทางการแพทย์ที่เราเป็นแผ่นทางการแพทย์ที่เราติดอยู่ข้าง เตียงผู้ป่วยในโรงพยาบาลเลยนะครับ
อ๋ออ่า
โดยที่ตัวแผ่นกระดาษที่เป็น material ของของของ GAMO ครับ
ค่ะ
เราได้รับการ approve จาก เอฟ ดี เอ ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ แล้วก็จาก
อืม
เค แอล จี Lab ของประเทศเกาหลี รวมถึงสถาบันชั้นนำในเมืองไทย
อืม
ล่าสุดเราก็ได้ผลการทดสอบจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ นะครับ ด้วยเหตุผลสั้นๆเรื่องเดียวครับว่าเชื้อโรคที่เป็นไวรัสและแบคทีเรียครับ สาเหตุจะติดมาจากมือ
อืม
นะครับ มือมือของเราเนี่ยจะเป็นตัวนำพาเชื้อโรค
ค่ะ
จากที่หนึ่งสู่ที่หนึ่ง เช่น ลูกบิดหรือว่าจุดสัมผัสร่วมต่างๆครับผม
จุดสัมผัสต่าง
ตัว GAMO ตัวแผ่น GAMO เนี่ยครับเขาจะอำนวยความสะดวกตรงที่เพียงแค่เราเอามือจับ
ๆ อืม
ที่แผ่นเพียงสามนาทีก็จะฆ่าเชื้อโรคได้เลย ลดการสัมผัส ลดการส่งต่อเชื้อไวรัสและแบคทีเรีย ให้จุดสัมผัสร่วมจุดอื่นๆครับผม
เป็นเป็นสิ่งที่เขาเรียกอะไรอ่ะ แฮชแท็กของมันต้องมีไหมเพราะอย่างโดยเฉพาะอย่างยิ่งอย่างอ่าอย่างเช่นโทรศัพท์หรือแม้แต่เวลาเราไปกดปุ่มนั่นนี่โน่นนั่นหมายความว่าแผ่น GAMO สามารถติดเครื่องโทรศัพท์ได้ด้วยแล้วมีอายุการใช้งานมากน้อยแค่ไหนนานเท่าไหร่คะ
ถูกต้องครับ แผ่น GAMO เนี่ยคุ้มค่ามากเพราะว่าเรามีอายุการใช้งาน ตั้ง เก้าสิบ วัน
คือสามารถติดแล้วมีประสิทธิภาพเป็นเวลา เก้าสิบ วันถูกต้องไหมคะ
เก้าสิบวันถูกต้องครับสามารถฆ่าเชื้อในระดับที่แลบเขารับรอง
อืม
ให้มีผลสูงสุดที่ เก้าสิบ วันนะครับจะทำให้ผู้ที่ใช้งานกับแผ่น
ค่ะ
GAMO เนี่ยจะมีความมั่นใจมากขึ้น
คุณถ้าว่าใครที่แบบปรากฏว่าเพิ่งมาฟังตอนประโยคท้ายๆ เขามีการันตีสถาบันรับรองไม่ว่าจะเป็นเกาหลีอเมริกาแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งล่าสุดก็คือที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ไม่ใช่โฆษณาเกินจริงใช่ไหมสมมติดิฉันเป็นประชาชนทั่วไปไงเออนั่นหมายความว่าเขามีเขามีการรับรองจากสถาบันที่น่าเชื่อถือถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะเราอยากดู product อะอยากดูอยากอยากจะดูสินค้าว่าสินค้าเป็นยังไงพอจะมีตัวอย่างไหมคะ
ได้เชิญ
ค่ะ GAMO แล้วในส่วนของมิราซอฟเป็นไงบ้างครับคุณกบมิราซอฟคืออะไรคะ
ต้องบอกอย่างนี้ครับ คือบริษัทมิราซอฟเนี่ยเกิดมาจากการรวมตัวของกลุ่มเพื่อนๆนวัตกรรมนะฮะ
ค่ะ
เราคิดว่าเราเป็นกลุ่มบริษัท ไอ ที แล้วเราเป็นบริษัทที่ผลิตซอฟต์แวร์เป็นหลักนะครับ
ค่ะ ค่ะ
วันหนึ่งเราก็มองว่าเออมันยังมีช่องว่างทางด้านการตลาดนะครับในเรื่องของ สินค้าสุขภาพนะครับ
ค่ะ
เราก็มองว่าเริ่มแรกเนี่ยเราคิดว่าเราจะสร้างแพลตฟอร์มทำการขายออนไลน์นะฮะ เราพอเราคิดมาได้สักระยะหนึ่งแล้วเราเห็นว่ามันยังมีช่องทางการตลาดในเรื่องของสุขภาพเกิดขึ้น
อ่า
เราก็ไปเห็น product ตัวนี้ซึ่งเป็น product ด้านการฆ่าเชื้อ จริงๆแล้วต้องบอกว่าตัวแผ่น GAMO เนี่ยเป็นสินค้าชิ้นแรกของตัวแพลตฟอร์มเราต้องบอกอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
ก็เลยเราพยายามจะโปรโมทซึ่งสังเกตว่าตัว GAMO เป็นชื่อเดียวกับตัวแพลตฟอร์มออนไลน์ของเราก็คือตัว กาโมช็อป ดอท เน็ต นะครับในอนาคตเนี่ยเราสามารถจะเอาสินค้าเพิ่มเติมจาก
มี Product มากขึ้น
ใช่ครับใช่ครับในส่วนนี้ครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมหลายท่านอาจจะต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์หรือว่า shop อะไรได้นะคะ
กาโมช็อป ดอท เน็ต ครับฝากไว้ด้วยครับ
ดับเบิลยู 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 ดอท กาโมช็อป ดอท เน็ต ตอนนี้เรามาที่คุณไก่บ้างคุณไก่อันนี้คืออันนี้รองเท้านี่เอาไปทำอะไรกับรองเท้าคะ
ตัวตัวนี้จะเป็นแผ่นฆ่าเชื้อไวรัสและแบคทีเรียและกำจัดกลิ่นด้วยนะครับในรองเท้า
เป็นแผ่น ค่ะ กำจัดกลิ่นแล้วก็กำจัดเชื้อไวรัสด้วยถูกต้องไหมคะ
ต้องครับ จะแก้จะแก้ปัญหาของท่านนักกีฬาครับที่เวลาออกกำลังกายแล้วเหงื่อออกที่เท้าเยอะๆนะครับตัวนี้เนี่ยจะช่วยดูดกลิ่น
อ่า
นะครับให้เท้าของท่านนักกีฬาสดชื่นแต่ว่าบุคคลทั่วไปก็ใช้งานได้นะเพราะว่าตัวตัวเนื้อกาวเขาติดที่ผนังรองเท้าอะครับ
อ่า ก็คือใส่แล้วก็เหยียบได้เลยใช่ไหมคะ
ตัวเนื้อกาวเขาแน่น ถูกต้องครับ
ไม่ไม่ใช่เอาไปสอดไว้พอจะใส่ปุ๊บต้องเอาออกแกะออกไม่ต้องใช่ไหมคะ
ไม่ต้องเลยครับ
อืม
นะครับแล้วก็ เคยทดสอบกับกลุ่มคนที่เล่นกีฬาในการวิ่ง
ค่ะ
นะครับเขาก็มี feedback กลับมาด้วยว่า ไม่รบกวนต่อการวิ่ง เพราะคือกาวเขาติดที่พื้นแล้วก็แน่น
อ่า
แน่นมาก
ก็คือเหมือนเป็นชิ้นเดียวกับรองเท้า
ต้องครับ
นอกจากนั้นอยากจะเห็นแผ่นไหนที่สามารถติดโทรศัพท์ได้ อันนี้ตัวอย่างที่ติดโทรศัพท์ใช่ไหมคะ ตัวนี้ค่ะคุณ
อันนี้ครับ
ตัวนี้เห็นไหมคะ ติดด้านหลังโทรศัพท์ง่ายๆแบบนี้ แล้วอยากจะทราบว่ามันจะมีผลต่อสุขภาพไหมคะ
ตัวนี้เนี่ยเราได้มาตรฐาน เอฟ ดี เอ ของสหรัฐอเมริกานะครับ
มาตรฐานค่ะ
ดังนั้นเนี่ยมีความปลอดภัย นะครับต่อเด็กแล้วก็สตรีแล้วก็คนผู้หญิงมีครรภ์
อืม
นะครับแล้วก็เป็นสินค้าที่ได้มาตรฐานเกรดทางการแพทย์ด้วยครับ
อืม คุณดิฉันชอบตรง ผู้หญิงมีครรภ์ก็ปลอดภัยนะหมายความว่าดิฉันปลอดภัยแล้วค่ะคุณดิฉันไม่ได้มีครรภ์มีน้องนะคะแต่บางทีฉันก็แบบอย่างเช่นอาศัยรองเท้าแล้วมันคันมีกลิ่นดิฉันก็สามารถใช้แผ่น
เรา ครับ
GAMO ได้ ติดโทรศัพท์ก็ได้ ติดรองเท้าก็ได้ จริงๆแล้วมันเป็นเป็น item ที่เข้าเข้าถึงกับทุกคนทุกเพศทุกวัยได้ ถูกต้องไหมคะ
ต้องครับ ต้องครับ
แล้วก็อย่างที่บอกว่าเทรนด์ของสุขภาพเป็นสิ่งที่มาแรงมาก แล้วอยากจะทราบเรื่องราคาล่ะครับแบบราคาเข้าถึงยากไหมแพงไหมอะไรยังไง
ถ้าเทียบกับ แผ่นป้องกันแบคทีเรียอย่างเช่นในรูปแบบอื่นเช่นในรูปแบบเคสโทรศัพท์นะครับ
ค่ะ หลายหลายหลายบริษัทอาจจะทำแบบมีแผ่นแบบนี้แต่ว่าเป็นเคสโทรศัพท์เลย
เขาจะทำเคลือบสารมา
เคลือบสาร
ในรูปแบบเคสโทรศัพท์เลยครับก็ราคาถูกถูกกว่าโอ้โหสองสามร้อยเท่าแล้วครับ
สองสามร้อยเท่า โอ้โห
ราคาตัวนี้เนี่ยจะตกอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นเองครับ
สามเดือนหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องครับ
เก้าสิบวันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท เพื่อสุขภาพและหลายๆสิ่งหลายอย่าง บอกได้เลยว่าใครที่ดูไลฟ์นี้แฮชแท็กเลยคุณโชคดีมาก เพราะว่า เราได้เรียนรู้แล้วก็ได้สิ่งดีๆใหม่ๆมากมาย คุณไก่คุณกบมีอะไรจะฝาก เดี๋ยวชนะจะให้เป็น challenge สามสิบวินาที อยากจะโปรโมทอะไร อยากจะพูดอะไรให้คนได้แบบไม่รู้จัก GAMO Microsoft ไม่รู้จักเว็บไซต์ อยากจะ อยากจะแนะนำเขายังไง คุณกบคุณไก่พร้อมหรือยังคะ
ได้ครับ
พร้อมแล้ว ถ้างั้นเริ่มเลยค่ะคุณกบ
ได้ครับ ครับในนามของบริษัทมิลานซอฟต์เป็นบริษัทด้าน ผลิตภัณฑ์ซอฟต์แวร์นะครับ
ค่ะ
สามารถจะผลิตซอฟต์แวร์ตามความต้องการของผู้ใช้งานครับไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มออนไลน์หรือว่าด้านนวัตกรรมอื่นทั้งตัวเว็บแอปพลิเคชันหรือตัว mobile application ทางเราก็ยินดีที่จะสนับสนุนนะครับผู้ประกอบการรายย่อยหรือรายใหญ่นะครับที่มีความสนใจอยากจะสร้างแพลตฟอร์มของตัวเองครับเราก็มีเครื่องมือแล้วก็นวัตกรรมที่จะสนับสนุนกับผู้ประกอบการหลายๆท่านนะครับส่วนนี้
ง่ายมากเพียงคุณคลิกเข้ามาที่ ดับเบิลยู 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 ดอท กาโมช็อป ดอท เน็ต นะคะ แค่นี้เต้าอั้นค่ะอ่ะคุณไก่ค่ะ สามสิบ วินาที present ผลิตภัณฑ์ GAMO ได้เต็มที่เลย พร้อมแล้วเชิญได้เลยค่ะ
ขอบคุณครับ เราจะเห็นนวัตกรรมแผ่นฆ่าเชื้อไวรัสและแบคทีเรียแบบนี้นะครับ ในต่างประเทศหรือว่าในหน่วยงานชั้นนำหรือหน่วยงานราชการของประเทศไทยในรูปแบบแผ่นใหญ่ๆ วันนี้นะครับทาง GAMO Shop dot net เองเนี่ยเราย่อยให้ทุกคนบุคคล หรือพ่อค้าแม่ค้าหรือเด็กๆลูกเด็กเล็กแดงสามารถเข้าถึงผลิตภัณฑ์ได้ง่ายๆ โดยทำออกมาเป็นในรูปแบบของสินค้าขนาดเล็กนะครับ ยังไงฝากเอ็นดู GAMO ด้วยครับ
และวันนี้ต้องขอกราบขอบคุณคุณกบและคุณไก่มากๆนะคะสำหรับเรื่องราวดีๆในความต่างก็ดีความดีที่แตกต่างใครสนใจคุณข้อมูลมากมายติดตามได้ผ่านทางแฟนเพจและก็เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท กาโม่ช็อป ดอท เน็ต นะคะวันนี้ขอบคุณอีกครั้งค่ะสวัสดีค่ะ